วันนี้มีเงินอยู่ 8,000 ดูยูริก่อนยูริทำคาเฟ่อยากทำคาเฟ่อะ ยูริ
ไหน เธอมีเงินหรือเปล่าสาวน้อย
โอ้ทำคาเฟ่ได้โอ้ 16,000 เลยเหรอยูริ
โอ้โห
ยูริเริ่มน่าเลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะยูรินะโอ
ก็อย่างนี้แหละสาวน้อยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะฉันก็เลยต้องแบบว่าหาอะไรทำเพิ่มหน่อย
้
นะฮะ
อยากทำคาเฟ่ก่อนแล้วค่อยทำที่ตกปลา
เนี่ยมันเบื่อหลายอย่างมากตอนนี้
เบื่อของกินนะ
ใช่
พี่แบนดอนสวัสดีค่ะ
ดีสาวน้อย
แล้วเราลองซื้อเชือกกับบันไดดูดีไหมเนี่ย
แต่ดูเขา เฮ้ยบันไดเดี๋ยวเอาไว้ลงเหมืองหรือเปล่าเนี่ยประตูมิติเหมืองแม่งใช่เลยเนี่ย
เอ้ากูเข้าไปไงอะ
เอาเฮ้ย เอา
เอ้าเราเข้ามาได้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยเอาเฮ้ยอุ้ยคุณไฟมีไฟป่ะ
ไม่มี
เอาแล้วเข้ามาทำไม ออก
เอ้า
ก็บอกแล้วว่าให้เอาไฟมาด้วย
โอ้มันมีแร่ด้วยอะ
นั่นแหละเอาไฟมาก่อน
แล้วเราเข้ามากันยังไงอะ
ประตูไงไอ้รู
อ๋อตีก็เข้าแล้วเหรอ
ไม่เดินเข้ารูไปเลยเดินชนรูไปเลย
ไม่แปลกว่ะไม่ไปเอาท็อตกันดีกว่าเอ้ยน่าลงแล้วเมื่อกี้
เออเดิน ใช่ใช่
วันนี้เราลงเหมืองก่อนดีกว่าไหม
ได้
เมื่อกี้เราขุดไม่ได้อ่ะ
เออบางทีอาจจะต้องใช้ของในโลกนี้หรือเปล่านะ
หรือว่าใช้ค้อน
ค้อนเหรอ
ไม่รู้ว่าในเกม Harvest Moon มันคือมันจะต้องใช้ค้อนไง
อ๋อ
คุณลุงแมสมิธค่ะลุงชื่ออะไรหนูลืม
ว่าจะได้ ว่าจะได้อีลา
อ๋อ อ่านชื่อลุงไม่ออกอ่ะลุงหนูว่าหนูขออ้าว
อะไรยัง
ลุงแกปิดร้าน
ร้านปิดแล้วเปิดบ่ได้แล้วผมจักบ่
ลองลงไปกันก็ได้
มาลงมาลงมาลงมา
มันจะสูงไหมอ่ะ
ตัวเลย
อ้าวเฮ้ยดันแค่ดันก็เข้าแล้วเหรอ
ใช่ แล้วพอตอนเราออกมาแล้วออกมาจากช่องนี้แหละรู้สึกว่าจะใช้ pickaxe มาได้เด้อเดี๋ยวเอาหินเงินเอาหินเงินดูดีได้ไหม ไม่ได้ด้วยว่ะ
ต้องใช้ค้อนหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยใช่ต้องใช้ค้อนกับจอบในการขุดทำไม่ได้คุณไปให้กลับ
เออ
เฮ้ย
น่าใช้ค้อนแน่เลยเพราะ เห็นร้านลุงแกมีค้อนอยู่แต่เราไม่รู้เอาค้อนมาทำอะไร
อืม
งานบ้านเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคุณครูนอนกันดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วนอนนอน เสียงโกนคุณหรือคุณสูดจมูกหรือคุณหายใจไม่ออกคายออกมาไม่ทะเลเลยเฮ้ย
โอ้สวัสดีเหล่าปลาน้อยทั้งหลายโอ้สวัสดีจ้ะเจ้านิโม
ปลาน้อยเดี๋ยวมันมีปลานิโม่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราเลี้ยงเอาไว้ โอเคแล้วนะจะมาเสร็จเรียบร้อย
เสียงรถน้ำดังฟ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 ัง
อย่าอัปเกรดอะแต่ไม่รู้ต้องอัพยังไงอะ
เขาไม่ไปถามลุง
ลุงคะเปิดร้านยังเปิดร้านนี่หว่า
ในนั้นเห็นมีบล็อกอะไรแปลกๆด้วยนะ
ลองซื้อค้อนมาเลย hammer
ใช่ใช่ซื้อมาเลย ซื้อเหรอ
1,000 อีบ้าอีผี
จริงดิ
ลองดูเลยดีกว่าครู
ไปเข้าไปเลย
เดินไหลไปได้เลยวะเนี่ย ได้ปะ
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้
เออจริงว่ะ
เฮ้ยได้จริงด้วย
โอ้โหปลดล็อกเลย เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
แสดงว่าคุณมีเงินถึงพันยัง
ตอนนี้ถึงพันแล้วครับ1,060
คุณต้องไปซื้อคอแล้วล่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมวาร์ปไปซื้อค้อนกันแล้วกัน
เออ
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อบักหำที่มาซอยสื่อร้านลุง เดี๋ยวเทื่อหน้าที่สมนาคุณเป็นอย่างไรเอาละปะ มาพร้อมแล้ว
อ๋อมันเป็นหินธรรมดากับ copper นี่เอง
อ๋อ แต่เราใช้ค้อนทุบได้ใช่ไหมดูดิมันขึ้นรัวๆเลยพูดแตกรัวๆเลย
เราปลดล็อก copper ไง
อ๋อ
แสดงว่าเราตีแต่แรกเอาก็ได้นะเนี่ยมาคุณครูลงทางนี้ลงทางนี้
โอเค โดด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 โอ้ยไม่ต้องโดดด้วยว่ะ
เฮ้ย
ไฟมีไฟไหม
อ่ะ
อย่างนี้เราก็น่าจะเอาหินไปขายได้นะผมว่า
ใช่แล้ววางแหละ
ดูจากทรงแล้ว
อะไรเนี่ยวีด
วีด วีดวีดกรีดร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ อะไรมันจะรีให้ไหมเนี่ยถ้าสมมติขุดจนหมดแล้วจะรีให้หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่เจออะไรอย่างอื่นนอกจาก copper บ้างเลยหรือไงนะ
ทำไมเราลงไม่ได้วะ
เราได้มา 35แล้วเนี่ย
เราลงได้แล้ว โห ลงมาต่อเนื่องเลยเหรอ
โอ้ เฮ้ยเสียงไก่
ใช่ได้ยินเหมือนกัน
เอาไว้จับไก่ไปไอ้นี่เปล่า
จับไก่ไปอัปเกรดอะไรอะ
จับไก่ไปอัปเกรดคืออะไรคุณครู มันพูดอะไรออกมา
เอาเฮ้ย ไม่จับไก่ไปอัปเกรดแล้วผมจะบอกว่ามันไก่ซอมบี้เอาจบเลย
ตายเหรอ
ตายดิ ไก่ตายผมอะไม่ตายแต่ผมอะมืดมองไม่เห็นหย่อนไฟลงมาหน่อยได้ไหม โอ้โหขอบคุณมากครับ คุณไปทำอะไรมาขนาดนั้นเยอะแยะหมดไปหมดเลย
โอ้
อ๋อระวังนะเสียงไก่ซอมบี้ไก่ซอมบี้ตีมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
ตีมัน
ดูไม่ให้ไก่ซอมบี้นะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเป็นลูกไก่เล็กๆ
ไก่ดำๆ
duck
วิน่ารักอ่ะ
chicken
ลูกเจี๊ยบไป
อ้าวคุณฆ่าไก่ดำตายเหรอ
อุ้ยอะไรอ่ะงง
ก็คือมันมีลูกไก่ดำอยู่ในนี้เรากะว่าจะวิ่งหนีมันอย่างเดียวไงปล่อยมันไปเงี้ยเพื่ออาจจะแบบได้เชือกมาแล้วมาจับมันได้จะได้มาจับไง
เรามีเชือกอยู่นะ
แล้วตูก็ตาบอดเพราะกูไม่ตูไม่มีอาหาร
อ่ะเรามี
เอ้ยขออาหารด้วยผมบอกทางไปเฮ็ด
เรากินหมดแล้วอ่ะ
ขอบใจมากเลยคุณเป็นเพื่อนที่ดีมาก เรารักคุณมากเลยเกปุรี
เรากินอิ่มแล้ว
ถ้าเราตายในถ้ำมันคงไม่คุ้มค่ากันเราขึ้นดีกว่า
ว้าย ว้าย
ไปแล้วเกบุรีขึ้นแล้วโชคดี
ว้าย
เราไม่อยู่ต่อแล้วนะเราอาหารหมดแล้ว
นี่แน่
ไปต่อไม่ไหวอะกิฟ
แล้วเชื่อจะเอาไก่พวกนี้ขึ้นยังไงอะ
นั่นน่ะสิมันต้องเอาเชือกลากไก่
แล้วมันจะออกไข่ให้เราเหรอมันจะเชื่องเหรอ
โอ้ย อา ยาเอือ
อย่าบอกนะ
ตายไปตายเบาๆเบาไปตายเบาๆไปเลย
ไก่อยู่ไหน อันนี้ไง ไอ้หนูไอ้หนูกลับบ้านกับแม่ไหมลูกอะ
เออ
อ้าวอ๋อ เชือกคือ ของเอาไว้วาร์ปกลับมาข้างบน
อ๋อ
เออไม่ได้ไว้จับไก่นะ
โอ้ไป
คุณครูเก็บของได้หรือเปล่าอ่ะ
เก็บได้ตายอยู่ดีเลย ตอนนี้เราต้องกลับไปเอาของให้ได้ก่อนโอ้โหเต็มตาทะลุจอ โอ้โหยันระเบิด จังหวะนี้ต้องฝ่าวิกฤตไททันให้ได้แล้ว
กัดมันเลยลูกกัดมันเลยเจ้าหมาน้อยกัดมันเลย
มา
อุ๊บังอาจ กัดมันเลยลูกกัดมันเลย
เจอหลุมแล้ว
นั่นนั่นลูกนั่นกัดมัน กัดมันลูกกัดมัน กัดมันลูกเจ้าหมาน้อยกัดมัน เออโหสอนหมาล่าสัตว์
สุดยอดมากสอนหมาล่าสัตว์เข้ามา
กัดมันลูกกัดมันลูกเอองั้นแหละลูก เออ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 
So good, very good.
โอ้โห กระโดดมาช่วยกระโดดมาช่วย เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย เฮ้ยกัดหมาฉันเหรอ
เฮ้ยอย่าเอาของทุกไป
กล้าดีกัดหมาฉันไอ้ซอมบี้เลวไอ้ซอมบี้เลว
โอ้โห
โอ้ไม่เป็นไรลูกนะเจ็บใช่ไหมลูกกินเนื้อกินเนื้อ
เออเฮ้ยโอ้ยโอ้โหมันลุมจิกใหญ่เลย
ไม่กลับบ้าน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 ลูกกลับบ้าน
ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วที่นี่ โอ้ยจะตายจะตายจะตายให้ได้เลย
เก็บของได้ไหมเนี่ยคุณครู
เก็บได้เก็บได้
เก็บได้ใช่ไหมกลับขึ้นมายัง
ใช่ดีนะไม่ได้เอาเหล็กลงมาด้วยไม่งั้นซวยเลยกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปแต่เวลา กลับบ้านนอนไม่ไหวจะตาย
มาคุณครูมานอนนอนนอน
รอผมก่อนนะผมกำลังขึ้นบันไดไป อดทนอีกนิด
ได้เลย
โอเค
อุ้ย อุ้ยแปลงผักเราพังไปหนึ่งต้น
เอามาดอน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 
ทำไม มันพังไปหนึ่งต้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันพังไปหนึ่งต้น
ผักเรา
ผักคุณเป็นไรเกิดอะไรขึ้นผักมีประโยชน์เปล่า
มีประโยชน์อะ
เฮ้ยตกลงว่าหินขายได้นะแต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราไปตัดไผ่หน้าหลังบ้านเนี่ย
เดี๋ยวลองไปหาสำรวจไปขโมยของแล้วว่าวิธีการจะเพิ่มเงินที่ดีที่เร็วที่สุดอาจจะเป็นการขโมยของ
ไอเดียดีมากงั้นเราก็ไปที่บ้านนี้มีผี
ได้
ว้า
เกิดอะไรขึ้นใจหายแวบเลย ไปบ้านนี้มีผีบ้าน
มีบ้าง บ้านนี้มีผี
โอเค มาถึงแล้วโค
โอเคไป เราต้องไปทางไหนอะคุณกิฟ
เอาคุณเป็นไรอ่ะ
อ๋อหิวน้ำ
เอ้า กินให้อิ่มกินให้อิ่ม เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่ได้มาดูเลยครูวันนั้นเราไปเข้าห้างบ้านอ่ะ
อะไรนะ
กล่องนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อเออจริงด้วยโหแล้วคุณจะเป็นหัวติดของอย่างนี้นะ
อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเกลือ
เออมีแต่ใยแมงมุมเนี่ยความเค็มล้วนๆเลยเนี่ยอ่ะ
เราดูจากทิศทางที่เราเคยตรงเคยตายนะให้เราไปทางตรงข้ามกับที่ไม่เคยตายจะต้องเจอของใหม่ๆแน่นอนเพราะว่าทางที่เราเคยตายแสดงว่าเราเคยไปมาแล้วเพราะเราไม่เคยไปเราคงไม่ตายมาแล้ว
ใช่แต่คุณจะไม่ต้องใส่หัวกล่องว่าเดี๋ยวมาผลักจมลงทรายเลย รอก่อนเจบุรีไม่ได
พี่น้องบอกว่าก้ระต่ายที่ใส่ชุดเนี่ยอาจจะเป็นกระต่ายจากวันเดอร์แลนด์ก็ได้นะ
อ๋อ Alice in Wonderland
ทำไงอะ ทำไงจะพาฉันไปวันเดอร์แลนด์ได้
ไปเลยเกมบุรีเดินทางไป
ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเราเห็นของเราเห็นของข้างบน
เออมัน ไหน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 จริงดิคุณเห็นอะไรบางอย่างเหรอ
ขึ้นยากจังวะ
นั่นน่ะสิผมก็ว่ากันแหละ
เนี่ยขึ้นมาแล้ว
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงกำลังไป
เป็นเหมือนเป็นบ้านเลยอ่ะคุณครูแต่ไม่รู้ใช่บ้านหรือเปล่า
ไหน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 ที่นี่แปลกมากเลยนะไม่มีประตูเอ้ยเกมบุรี
ไหน มีอะไรไหม
เราอยู่ข้างบนแล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีแต่ความว่างเปล่านะไม่มีประตูจริงๆนะ
เป็นสะพานที่เขาสร้างไม่เสร็จหรือไงเนี่ย
เออ
สะพานร้าง
หรือผมจะแบบว่านี่ลองขุดเข้าไปไหมไม่แต่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมันน่าจะเป็นแค่สะพานเฉยๆ
ลองซ้ายไปก่อนแล้วกันทางขวาเดี๋ยวค่อยไปนะคราวหน้า
หมูตาเหล็กอะ ได้เลยเกมบุรี
ลองไปซ้ายก่อนมา
ได้ได้ได้ตอนนี้ผมเดินแบบเฉยๆมาก
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่าไม่มีอาหารครับ
หมูไง
ตีหมู ไปนะเจ้าหมู
ตีหมูแล้วกินเนื้อดิบ
หา
ขึ้นมาดูจากบนเขาเพื่อจะเห็นอะไรบ้างโห
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินเหนียวสามารถเอาดินเหนียวไปทำบ้านได้นี่มันน่าจะมีอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณเห็นเหมือนเป็นอะไรไหม
อะไรเหรอ ไหน
เนี่ยเรามองน้ำไปดิ อ๋อคือสูงเหนือเมฆโอ้ ผมก็นึกว่าโดดน้ำได้คุณอย่าตีผมนะผมล่วงไปตายเลยนะ
<laughs>
จะทำแบบนั้นดีกว่านะ
เห็นครูหิวอ่ะ
ใช่เราหิวแต่คุณไม่ควรจะตีผมแต่คุณหิวคุณก็ไม่ควรตีผม
เราจะกินเนื้อลิง
จะกินเนื้อลิง
เราเลี้ย งครูมาเพื่อการนี้ไหมอ่ะครู
โอ้ my god
คือ
นี่คุณเลี้ยงเราเพื่อการนี้เลยพ่อเลยเหรอ
เราหิวเราจะได้กินไงแล้วเราหิว
เลวร้ายมากเลยน่ากลัวมาก
จะไม่หิวมากก็เถอะ คุณครูขอชิมเนื้อหน่อยคุณครู
ถึงจะไป มาดิ มาเลยโอ้อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้เห็นสีเหลืองทองปะ
ไหนเออเหลืองทองนั่นบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่ค่อยหาบันไดลงนะอย่าผลักผมลงเนี่ยเดี๋ยวผมตาย <laughs> อย่า
อย่างนี้เหรอ <laughs>
อย่า จิตใจโหดร้ายแบบเกมนี้เข้ามาอีกสี่ผมตีเลย
โอ้โหเฮ้ยคุณครู
อ้าอ้า อย่า จะกินแทนเกมบุรีแล้ว
กูกำลังจะโดนกินแล้วครู
อ๋อเป็นบ้านไม้คุณเป็นบ้านไม้
อู้มีโจทย์
โอ้ย โอ้ เอะ โอ้โห
เสียง
เอ้ยอะไรใครปายาพ่อหมอพ่อหมอเหรอ พ่อหมอครับ
เออ เออ
ไม่ควรทำนะครับพ่อหมอ
เออ เออ
ไม่ควรทำนะครับพ่อหมอ
เออ วนมีอะไรบ้างอ่ะเอ้า อ๋อไอ้นี่เปล่าไอ้ที่ เรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ที่มันหน้าเหมือนคนอ่ะที่แบบในชีวิตจริงก็มีอ่ะ ที่เป็นวิหารโบราณที่มันหน้าเหมือนคนอ่ะที่มันแบบเอามาฝรั่งมาฉันนะไอ้งู
ไอ อะไรนะ
ไอ้เงา
ไอ้นั่นอะไรสโตนเฮด
เออ Stone Head แต่นี่มัน Wood Head
เออวูดเฮด นึกถึงวูดเทควูดเทคเลย
ทำไมอ่ะเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องตายอ้าว
เพราะว่า นั่นแหละผมบอกแล้ว แล้วแม่งเพลงก็ขึ้นเลยนะตายไปตายเบาๆตายไปตายเบาๆอะไรของแม่งวะดูซิว่าเจออะไรบ้างไหม
ไม่เจอหมู่บ้านเลยเว้ยแต่เจอพวกวิหารก่อสร้างนี้แทน
แปลกดิไอ้ซอมบี้นี่ก็โอ๊ย
ไม่นะคุณครูคุณไม่ควรให้ใครฆ่านอกจากเรา
เดี๋ยว ประโยคสนทนาแบบนี้มันแปลกๆนะ
โอ้ย ว้า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สินะ
โอ้โหมันถึกชิบหายเลย
แก
ปลาอะไรนักหนา
เป็นคนฆ่าฉันเนี่ยเนาะสู้กันด้วย
ก็มา
คนที่มีอาวุธสิวะ ตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ตีคนที่มีอาวุธเท่ากันดิ กล้าก็ขยันบาดจังเลยดิ
ดับไปไหนเนี่ย ดับฉันอยู่ไหนมาแล้วคุณครู โอ้สวัสดีจ้าธรรมชาติโอ้ยโอ้
ได้ สวัสดีจากธรรมชาติธรรมชาติคงบอกคุณได้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เราเป็นเจ้าหญิงดีๆแล้วโอ้สวัสดีจ้าต้นไม้ใหญ่ เบอร์รี่ช่างหวานฉ่ำขอบคุณเหล่าธรรมชาติที่เกิดมาให้ฉันได้ดื่มกิน
โอ้ มีความตอแหลที่แท้ทรูมาก
อ๋อ เจ้าหญิงดีนี่เจ้าหญิงดีนี่
ใช่ใช่ใช่ ไหนไหนไหน
โอ้ฟักทองมี16,000แล้วนี่ว่าทำคาเฟ่ได้แล้ว เอ้ยนั่นบ้านบ้านคุณครู เหมือนจะเจอบ้านร้าง
ไหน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 
บ้าน
ไหน
เห็นบ้านเปล่า
ไหนบ้านไหนโอ
เนี่ย
้
ไม่มีอะไรเลยมีแต่หมู ที่ติดใยแมงมุมอยู่หรือเปล่า
หมูที่เจแมงมุม
ไม่เห็นมีอะไรเลย เหมือนเป็น
โอ้
เมืองที่แบบเคยมีคนอาศัยอยู่นะแต่ว่าเขาหายไปแล้วอาจจะโดนปีศาจลักซ่อน
ปีศาจลักซ่อนที่ดีมีปีศาจด้วยเหรอ
ทุกคนมาดูนี่
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
Hello.
โอ้โห
ตัวนู้นก็มีงู
อะไรอะ
ตัวนู้นด้วยนั่นน่ะนั่น
นี่คือตาลูกตาไหลมารวมกันตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีจ้ะ หน้าเธอประหลาดมากเลยเนี่ยหน้าเธอเด่นมากเลยอ่ะ
สวัสดีนะ
เอ้ย เอ้ยเธอเป็นม้าเหรอ
ได้แล้วฉันเป็นม้าเอง
ม้ามีมังกรเปล่า
ไม่ใช่อ่ะฉันเป็นม้าตาเหลือกอยู่ใกล้ตูดไอ้หมอนี่
ไปตรงนี้ไปต่อ โอ้ โอ้ยมาพยศ
เทินถีบลง ไปเลยจะมาตาเล
ไอ้ชาวบ้านตาเหล่เฉย ไม่ได้ตาเหล่นั่นน่ะนะ
ไปเดี๋ยว
ไปละข้ามฟากไปเกาะเด้งดีกว่าไม่เห็นอะไรแป๊บๆแหลมๆว่าแต่กินเนื้อก็ช่วยประทังชีวิตไปได้สักระยะหนึ่งเหมือนกันได้นะครับ
โอ้
เจ็บไหมคุณ
สุดๆไปเลย
ลงมาดังปักเลย หน้าสั่นได้เลยนั่นน่ะ
โอ๊ย เรากำลังจะตายแล้ว
คุณ
อุ้ยตัวนี้ก็มีครู
ไหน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 
สวัสดีจ้าเจ้าตูดน้อย ขอจับตูดหน่อยนะ
สวัสดี สวัสดีนะเราเอง
ตูดฉันสวยไปหรอ
ทำไมมันมี ตูดตายที่ตูดแล้วเราจะมีตายที่ตูดได้ไหมเนี่ยไปมาไกลเลยนะยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยอุตส่าห์จะขโมยของเนี่ย
ไปมาไกลแล้วไม่เคยเจออะไร เฮ้ย
บทจะเจอง่ายๆก็เจอง่ายๆเลยอ่ะบทจะเจอไม่เจอก็ไม่เจอเลย
ใช่บทจะไม่เจอแบบว่าบทจะไม่เจอก็ไม่เจอเลย ตามหาไปเถอะขี้หดตดหายพอดี
กลับไปกินข้าวที่บ้านก่อนดีกว่าไปรดน้ำต้นไม้ด้วย กินข้าวอ่ะนะครู
อ่าฮะ โอ้ ไปตายเบาเบาเบาไปตายเบาเบา เฮ้ยลืมเอาอาหารสัตว์ด้วยว่ะ คือแบบอยากจะให้อาหารสัตว์ก็อยากให้นะแต่สงสัยมันก็สงสัย
สงสัยอะไรเหรอ
โอ้ผมว่าผมอาจจะบอกคุณผิดก็ได้ผมไปดูเองดีกว่า ผมฝากคุณให้อาหารไก่กับอาหารบัวด้วยก็ดีแป๊บหนึ่ง เอ
สวัสดีจ้า
้ ย
อุ้ยคุณครู
ว่า
อ๋อคุณครูให้อาหารทีเดียวเป็นกองเลยเหรอมันก็เลยอยู่ได้นานเหรอ
โอ้คุณกิฟต์
อะไรเหรอ
สิ่งที่คุณกิฟต์มาแล้วคุณกิฟต์ต้องการผจญภัยความผจญภัยใช่ไหม
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ผมเจอแล้ว
ใช้พิกัดเลยเดี๋ยวเราไปหา
ด้านน้ำนี้ สิ่งที่ผมเจอคือเรือกัปตันแจ็คสเปโร่
ฮะ
จริง
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปดู
โอ้ยคุณกิฟต์นี่แหละการผจญภัยของคุณมาแล้ว นี่คือการผจญภัยครั้งใหม่
เฮ้ยนี่คือตรงจุดที่เรา save ไว้เหรอ ไกลปะหรือไกล
ห่างจากคุณไกลเลยอะ
ไกลเลยเหรอ โอ้
เอาละทีนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวที่เราต้องทำแล้วตอนนี้เกมบุรีเหมือนมีแสงไฟส่องระยิบระยับตลอดเลยเหมือนเป็นทางทั้งเผือกไงไม่รู้ส่องดูเรือ
เกือกเกือกเกือก
งั้นเดี๋ยวเรากินน้ำด้วย
เกือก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  เราก็จะบ่นพี่กีบกินน้ำเน่าอีกแล้ว
กินไปก่อนครับกินไปก่อนครับน้องตอนนี้ประทังชีวิตจริงๆไป
ไป
โอ้ตึดึงตึดึงดึงตึดึงดึงตึดึงเหมือนมีคนอยู่ด้วยแฮะเดี๋ยวคนหน้าคุ้นๆนะ
อู้ ปะการังนี่สวยเนี่ย ไหน
นั่นไง ชัดเจนเลย โจรสลัด
อู้ อู้ ตัวสลันจริงด้วยอ่ะ
แล้วเราจะขึ้นยังไง
อู้ อู้ว้ายมันโดดตามมาเลย
เอ้ย
มันโดด
ใจเย็นท่าน
โอ้ดุดันจังแบล็คเพร์ล
ดุดันจังวะเรือแบ็คโพล โอเค
นี่อะไรอ่ะดินเหนียวเหรอ
save ไป save ไป save ไป
แจ็คสเป
เ
โร่ เขียนไงวะ
รือผี <laughs> ผมเขียนเรือผีแล้ว
เขียนไว้แล้วแจ็คสเปโร่
ถ้าสมมติว่าเราจะเอาบันไดมาต่อขึ้นตรงไม้เนี่ยมันขึ้นได้ปะ คุณกิฟทำอะไรอ่ะ คุณกิฟ
อะไรเหรอ
คุณเห็นไหมนะว่า creeper มันตามมา คุณจะปล่อยผมทิ้งไว้ดื้อๆแบบนี้ไม่ได้คุณ เดี๋ยว เอาผมไปด้วยขาตั้งกล่องไปคุณ
มันมาแล้วมันมาแล้ว คุณครู
แล้วทิ้งไปดื้อๆไม่บอกเลยนะเอาอ๋อ ดื้ออีกเด็กดื้อว่ะ
เฉียวเฉียวเฉียวมันหน่อยเขาเลยชนมาเลยครู
กบเชียววะ
เออเขาเลยชนมาอีกชนมาอีกชนมาอีก ย่า
เออ แล้วคนตายเนี่ยผม แบกแล้ว creeper ระเบิดไม่มีเพลงขึ้นเลยนะขอบใจมาก คุณเป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา
โดนอะไรกัดเลยนะวะ
เลวมากเลยแล้วขอผมล่วงหน่อยฮะรู้เรื่องล่วงไปลึกแค่ไหนแล้วดาบก็ไม่มีโอ๊ย อะไรอีกโอ๊ย
อะไรกัด
นี่จะอะไรนักหนา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผีเจ้าสมุทรเนี่ยจัดการหน่อยดิ
ได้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 เอามากัดปลาหมึกแล้วมากัดปลาหมึก
เอาเฮ้ยได้เหล็กกลับมา 3อัน
นี่ดาบอยู่นี่ดาบอยู่นี่ดาบอยู่นี่ฮะ
ได้เหล็กกลับมา3อัน
นี่ดาบอยู่นี่ดาบอยู่ข้างล่างข้างล่างนี่โห
ไหนเหมือนมีคนหย่อนลงมา
ไม่ใช่คนหย่อนเราไม่ได้หย่อน เราเห็นมันลอยอยู่แล้วอุ้ย
อ๋อ
อุ้ยบลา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 เออ
เอา หายอะไรบ้างอะ
เฮ้ยรองเท้าเราหายไปไหน
เอา
เออ
ตัวแตกเลย
เจอรองเท้าแล้วเจอรองเท้าแล้ว
อ่าฮะ เอ๋คุณกิ๊ฟ
ดาบเราหายไปไหน
ดาบคุณอยู่ไหน
เอารองเท้าเจอรองเท้าดาบหายเอาไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวคุณเอาดาบผมไป
ไม่เอาไม่เอาเอาดาบเรา
โอ้ย
อุ้ย
เอาร้องเฉยตายไปตายเบาๆ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วโอ้ย อะไรหายไปบ้างวะเนี่ย
ต้องทำ
ไม้ที่เราตัดมา ยาเปเตกุดาซาไอ
โอ้โหเสียงระเบิดจะสร้างเรือใหม่เลยนะ
แต่เลือดนี่ดูไม่พร้อมเลยลองกลับไปเก็บของดีๆก่อนนะเรากลัวตกตกตายอะดิ
นั่นแหละประเด็นคือนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดละ เอาละนะ
ตายไปตายเบาๆ
เบาไปตายเบาเบา
เราพยายามจะฆ่าตัวตายช่วยด้วยใครก็ได้ฆ่าทันที โอ้โอ้มืดมันมืดเหลือเกิน
สบายเป็นไร
รู้สึกเหมือนมองไม่เห็นทางข้างหน้า โลกนี้มันมืดมิดเหลือเกิน
ฟังดูเป็นเศร้าๆเลยนะ
มองอะไรไม่เห็นเลย ตัวฉันที่โดดเดี่ยวอยู่ตามลำพัง โอ้โลกนี้ทำไมมันถึงได้ว้าเหว
เออ
โอ้ ฉันอยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด โอ้ มันมืดเหลือเกิน
เออ
ถ้ามันจะมืดขนาดนี้แล้วก็ โอ้
มันจะยังไงต่อ
สว่างเฉยเลยเอามืดอีกแล้ว ฉัน จะ ในเมื่อฉันไม่เหลือใครแล้วในเมื่อไม่เหลือใครแล้วแบบนี้ฉันจะไม่มีชีวิตจะต่อไปทำไม
เป็นราชาโจรสลัดให้ได้สิ ตายเฉย
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
こぼれたミルクみたいな川を渡って白鳥の停車場を過ぎたら、容疑者はサウザンクロス石炭袋を目指して、胸の霧もきっと晴れるのでしょう。窓の外な。